ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผมแม็กนิรนามนะครับ วันนี้ต้มปลาครับพี่น้องมื้อนี้ต้มปลาครับปลาค้อใหญ่ครับพี่น้อง ตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้วนะครับ นี่นะครับ ปลาค้อใหญ่ครับพี่น้อง เราเก็ตออกซ้ำนะพี่น้อง ต้มเลยครับ นี่นะ ใส่เลยนะ ต้มปลาค่อครับ ต้มปลาค่อครับรอตอนมันเดือดนะ ตัดครับพี่น้องตัดครับ ไข่เต็มท้องเลยครับพี่น้อง ก็มาเบิ่งปลาใหญ่นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ดูดหนองนะดูดหนองได้แล้วนะครับ มึงดูสติน
ช่องโต
เบิ่งนี่นะครับอ๋อ วันนี้ดูดหนองใส่ตะกร้านะครับ
ตัวนึงอีกตัวนึง
แต่ว่ามันหมดเลยนะดูดหมดหนองเลยนะครับ
อ๋อตัวนี้ยังไง
นี่นะท่านพาเอาให้เบิ่งนะครับ ผมไม่กล้าจับนะโตใหญ่ นี่
เว้ย
อ๋อท่านผู้ชม ใหญ่แห้งครับใหญ่เลย
กูเป็นกูเนี่ย
เอาอีกบันหนึ่งจับอีกบันหนึ่งตัวใหญ่เด้อ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
อ๋อเออนี่
นี่
โอ้ย
โอ้ย
นี่ออกเลยเอาครับข้าวบอกกิน
อันจับ
เด้เด้
ไหวไหว
ธันวาจับปลาแล้วนะ ใส่ให้เบิ่งก่อนหยุดแป๊บนึง เอาเขี่ยมาทางนี้เขี่ยมาทางนี้
เอาน้ำไม่หัน
เอานะเต้น หยุด เบิ่งก่อน โอ้ใหญ่ครับพี่น้องใหญ่แห้ง
ว้า
นี่เห็นมันลอยเขาดิ นี่นะครับหยุดอย่าเพิ่งนี่นะครับท่านผู้ชมตัวใหญ่มากเลย
ว้า หลังมือ
อะ ใหญ่แห้งพี่น้อง
นะก็
นี่นะครับ ปลา เอาปลาซ่อนให้เบิ่งนะปลาขอนะ <laughs> ปลาซ่อน <laughs>
ไป
ไปเรียกพาลงไปเผาปลา
เผาปลาได้บ่
มันหมุดขี้ตม
ได้บ่
ซิวกันยังละลาย
เลิกไปยิงมันถิ่ม